ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม .สาม นะคะ เรียนกับคุณครูนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ค่ะสำหรับรายวิชาวิทยาการคำนวณนี้นะคะ เราจะเจอกันทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะอ่ะซึ่งตลอด ยี่สิบ ชั่วโมงที่เราจะเจอกันนะคะ นักเรียนเราจะเรียนกันด้วยกันทั้งหมด สี่ หน่วยการเรียนรู้นะคะอ่ะซึ่งวันนี้เราจะไปเรียนกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าการจัดการข้อมูลและสารสนเทศนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดประจำหน่วยนี้นะคะ บอกไว้ว่า นักเรียนจะต้องรวบรวมประมวลผล ประเมินผลนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศตามวัตถุประสงค์ โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือบริการอินเทอร์เน็ตที่หลากหลายได้นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันเลยนะคะอ่ะนะคะ เรามาดูในส่วนของการซื้อสินค้าออนไลน์นะคะอ่ะในที่นี้เนี่ยนักเรียนเคยซื้อของออนไลน์ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อผ่าน Facebook อ่ะ ซี เอฟ สินค้าหรือว่าซื้อผ่าน Shopee Lazada หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆที่มีการซื้อขายออนไลน์หรือว่า ไอ จี อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะก็คืออุปกรณ์นะคะ แล้วก็วิธีการใช่ไหมอุปกรณ์ในการ ซี เอฟ สินค้าออนไลน์ของเราก็จะเป็นอะไรบ้างอ่ะบางคน ซี เอฟ โดยใช้สมาร์ทโฟนใช่เปล่า ใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้โน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ หรืออาจจะเป็น Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองใช่ไหมอ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ อุปกรณ์ ครูพูดไปแล้วเนาะเมื่อกี้วิธีการอ่ะ วิธีการที่เราจะซื้อสินค้าให้ปลอดภัยก็คือ เราจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตของตัวเองใช่ไหม ไม่ใช้เครือข่าย Wi-Fi สาธารณะก็คืออินเทอร์เน็ตฟรีนั่นแหละ อาจจะมีการนำเข้าข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะอ่ะสอง เราจะต้องเก็บหลักฐานการสั่งซื้อไว้ด้วยนะคะสาม ตรวจสอบการจดทะเบียนร้านค้าว่าเป็นร้านที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมอ่ะซื้อขายแล้วเราจะได้สินค้าจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตรวจสอบประวัติการฉ้อโกงของร้านนั้นๆด้วยนะคะโอเคอ่ะไปดูต่อนะคะ ในส่วนของการรวบรวมข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลนี้จะเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดของการจัดการกับข้อมูลและสารสนเทศ โดยเราจะต้องพิจารณาตามแหล่งที่มาของข้อมูลแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะอ่ะเรามาดูข้อมูลกลุ่มที่หนึ่งนะคะอ่ะข้อมูลกลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นข้อมูลประเภทปฐมภูมิหนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมินะคะ จะเป็นข้อมูลที่ผู้ใช้เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง ผู้ใช้เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง จะตรงกับความต้องการมากที่สุดโดยรวบรวมข้อมูลสามารถทำได้หลายแบบอย่างเช่น การสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์ การโทรสอบถามทางโทรศัพท์ การใช้แบบสอบถาม การสังเกต หรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ก็จะเป็นข้อมูลแบบปฐมภูมิใช่ไหม เพราะว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลเอง เรารู้ด้วยตัวเองว่า เราต้องการข้อมูลประเภทไหนนะคะ เราก็สอบถามมาเลย หรือว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เราก็ได้ทดลองจริงๆ เราก็จะได้ค่าของข้อมูลนั้นๆมา ตรงตามความต้องการของเรามากที่สุดนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อมูลประเภทที่สองนะคะ จะเป็นข้อมูลทุติยภูมิ ทุติยภูมิคือข้อมูลที่มีการรวบรวมข้อมูลไว้แล้วโดยผู้อื่นนะคะ ก็คือข้อมูลประเภทนี้จะเป็นข้อมูลที่มีคนรวบรวมไว้ให้แล้ว เราเนี่ยไปพิจารณาข้อมูลนั้นแล้วก็นำมาใช้ตามความต้องการ โดยเราจะต้องพิจารณาถึงคุณภาพว่าอ่ะถูกต้องครบถ้วนไหม ตรงตามความต้องการของเราไหม ข้อมูลทันสมัยไหมนะคะ ซึ่งข้อมูลแบบทุติยภูมิเนี่ยจะได้จากการค้นหาจากหนังสือในห้องสมุดหรือว่าค้นหาความรู้บนอินเทอร์เน็ตนะคะอ่ะต่อมานะคะนักเรียนมาดูการประมวลผลข้อมูลจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะหนึ่งจะเป็นการประมวลผลด้วยมือ สอง โดยเครื่องจักร แล้วก็สามด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ด้วยมืออย่างเช่นอะไร เราใช้เครื่องคิดเลขใช่ไหม หรือว่าอ่ะทดในกระดาษทดเนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะคะ ใช้เครื่องจักรกลอ่ะ ก็อย่างเช่น เครื่องคิดเลขใช่ไหม เมื่อกี้ครูพูดไปแล้ว เครื่องคิดเลขก็ใช้เครื่องคิดเลขเข้ามาช่วย ประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นการใส่ค่าข้อมูลให้คอมพิวเตอร์ เราคอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลให้เราเสร็จสรรพเลยนะคะอ่ะต่อมาเรามาดูขั้นตอนในการประมวลผลนะคะ จะมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันอ่ะอันนี้นักเรียนน่าจะจำได้คร่าวๆเนาะ เพราะว่าเทอมที่แล้วครูก็เคยพูดถึงสามขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมี input process output ใช่ไหม input อ่ะขั้นตอนที่หนึ่ง input คือรับข้อมูลเข้า แล้วก็ไปประมวลผลใช่ไหม process แล้วก็ไปเป็น output ก็คือแสดงผลนั่นเองอ่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้ สมมุติคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนำเสนอข้อมูลนะคะอ่ะนำเสนอข้อมูล ในการ input ข้อมูลเข้านักเรียนจะต้องทำอะไรในการนำเสนอข้อมูล นักเรียนจะต้องไปหาข้อมูลสิ่งนั้นๆที่คุณครูบอกมาก่อนใช่ไหม อย่างเช่นนักเรียนอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับภาพกราฟิก อ่า ว่าภาพกราฟิกมีกี่ประเภท มีอะไรบ้าง มีสีที่ใช้ในงานกราฟิกอะไรบ้าง นักเรียนก็ไปค้นหาข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นมาประมวลผล ประมวลผลคืออะไร อย่างเช่นนักเรียนได้ข้อมูลตรงนั้นแล้ว นักเรียนก็มาประมวลผลว่า อ่ะ ตรงตามความต้องการไหม ถูกต้องหรือเปล่า ทันสมัยหรือเปล่านะคะ สามารถใช้ได้ไหม เสร็จแล้วก็นำมาสร้าง สร้างเป็นงานนำเสนอ แล้วก็ output ไปเป็นการแสดงผลนะ ก็แสดงผลนำเสนอให้คุณครูดูนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือการประมวลผลข้อมูล สาม ขั้นตอน อ่ะ ไปดูต่อนะคะ วิธีการประมวลผลจะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันก็คือ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบ batch นะคะ แบบ batch ครูไม่รู้ว่า ครูออกเสียงถูกไหมคะ ต้องขออภัยด้วย batch batch ชื่อ batch โอเค ประมาณนี้นะคะ เป็นการประมวลผลโดยการรวบรวมข้อมูลไว้ระยะหนึ่ง แล้วจึงนำข้อมูลที่ประมวลผลนั้น เหล่านั้นมาประมวลผล อ่ะ โดยจะต้องมีการกำหนดช่วงเวลาที่ใช้ในการประมวลผลอย่างชัดเจน อ่ะ เขาบอกว่าแบบ batch นะคะ จะเป็นการรวบรวมข้อมูลไว้ระยะหนึ่ง อ่ะ รวบรวมข้อมูลไว้ก่อน แล้วจึงนำข้อมูลนั้นมาประมวลผล โดยจะกำหนดเวลาประมวลผลอย่างชัดเจน อย่างเช่น การคำนวณดอกเบี้ยธนาคารของธนาคารนะคะ อ่ะ ดอกเบี้ยของธนาคารก็จะปันผลทุกหกเดือนใช่ไหม ทุกหกเดือน อ่ะ บางธนาคารก็หนึ่งปีอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อมาจะเป็นการประมวลผลแบบ Interactive นะคะ อันนี้จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอีกนะคะ ก็คือแบบออนไลน์แล้วก็แบบทันที อ่ะ แบบออนไลน์และแบบทันทีต่างกันยังไงนะคะ แบบออนไลน์จะเป็นการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์โดยตรง ไม่จำเป็นต้องอยู่กับเครื่องประมวลผล เช่น การทำธุรกรรมการเงินด้วยเครื่องอัตโนมัติก็คือเครื่อง เอ ที เอ็ม นั่นเองใช่ไหมนะคะ อ่ะ ต่อมาการประมวลผลแบบทันทีนะคะ ก็จะเป็นการประมวลผลแบบออนไลน์ อย่างเช่น การแสดงความคิดเห็นบน Facebook การพิมพ์แชทสนทนาอะไรแบบนี้ใช่ไหมนะคะ อ่ะ โอเค ไปดูต่อนะคะ นักเรียนไม่ทันตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนกดพักแล้วก็หรือว่าจะกอดูนะคะ ถ้าครูพูดเร็วหนูก็กอกลับไปฟังใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ โอเคอ่ะต่อมาเรามาดูการประมวลผลข้อมูลนะคะ การประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์มีกรรมวิธีที่หลากหลายวิธีนะคะ อ่ะเพื่อให้ได้ข้อมูลตรงตามความต้องการของผู้ใช้มากที่สุดนะคะ โดยจะมีการประมวลผลดังนี้นะคะ หนึ่ง อ่ะการคำนวณนะคะ คำนวณคือการบวกลบคูณหารหาเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะคะ ใช่ไหม การคำนวณ อ่ะ หาอัตราร้อยละอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับทางคณิตศาสตร์นะคะ ต่อมาการจัดเรียงข้อมูลอ่ะอาจจะจัดเรียงจากมากไปหาน้อย น้อยไปหามากนะคะ การจัดกลุ่มข้อมูลก็อย่างเช่น จัดกลุ่มข้อมูลอ่ะ คนในชุมชนนี้นะคะอ่ะคนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยกอไก่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม การเป็นการจัดกลุ่มนะคะ การสืบค้นข้อมูลก็ อ่ะจะเป็นการสมมุติเราไปสืบค้นข้อมูล อ่าครูมิ้ว อ่ะอยู่โรงเรียนอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะสามารถสืบค้นข้อมูลได้ การรวบรวมข้อมูลอ่ะก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลของ อย่างเช่น คนคนหนึ่งอ่ะประเทศประเทศหนึ่ง นายกของประเทศไทยชื่ออะไรในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่มาแล้วกี่ปีอะไรประมาณนี้นะคะ ในการรวบรวมข้อมูลอ่ะสรุปผล การทำรายงาน การบันทึก การปรับปรุงข้อมูล การนำสำเนาข้อมูลอ่ะ การสำเนาข้อมูลก็คือการ สำเนาก็คืออ่าการสร้างไฟล์สำรองใช่ไหม อ่ะ การสำเนาก็คือการทำอ่ะข้อมูลนั้นขึ้นมาสองฉบับนั่นเองนะคะ การสำรองข้อมูลก็คือการ อ่าทำไฟล์สำรองโอเคนะคะ การกู้ข้อมูลก็คือ การที่ข้อมูลนั้นหายไปแล้วเราก็กู้กลับคืนมานะคะ การสื่อสารข้อมูลอ่ะการติดต่อสื่อสารกันการพูดคุยกันนะคะ การบีบอัดข้อมูลก็คือการทำให้ข้อมูลนั้นอ่ะอ่าเล็กลงและเพื่อที่จะส่งต่อข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็น กรรมวิธีในการประมวลผลข้อมูลนะคะ อ่าก็จะมีหลายวิธีด้วยกันเนาะโอเคอ่ะไปดูต่อนะคะ การประมวลผลข้อมูลจะมีอยู่สามขั้นตอน อ่ะเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเนาะจะเป็น input process output ใช่ไหมนักเรียนจำได้ไหม input process แล้วก็ output นะคะ input ก็จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมข้อมูลเลยอะเราเตรียมข้อมูลโดยการลงรหัสข้อมูล แก้ไขข้อมูล แยกประเภท บันทึกลงสื่อนะคะ อันนี้จะเป็นการเตรียมข้อมูล เสร็จแล้วพอเราได้ข้อมูลนั้นๆมาแล้วนะคะ เราก็จะไปประมวลผลอยู่ในขั้นตอนของการ process อะเมื่อ process ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ และก็แสดงผลข้อมูลก็อยู่ในขั้นตอนของการ output โอเคค่ะอ่ะ ไปดูต่อด้วยความรวดเร็ว การใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลและสารสนเทศนะคะอ่ะการใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลและสารสนเทศก็จะเป็นอย่างเช่น ใช้ในการรวบรวมข้อมูล ใช้ในการประมวลผลข้อมูลอ่ะรวบรวมข้อมูลอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นซอฟต์แวร์ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ อะไรบ้างที่เราจะใช้ในการรวบรวมข้อมูลอ่ะเขาบอกว่า Microsoft Word อ่ะนักเรียนเคยใช้ไหม Microsoft Word ใช้สำหรับพิมพ์งานใช่ไหม Microsoft Access นะคะ หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็จะเป็น Google Docs ใช่ไหม Google Document Google Sheet นะคะ เดี๋ยวในส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาใช้ถ้ามีการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะคะ นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการใช้คอมพิวเตอร์นะคะอ่ะต่อมาซอฟต์แวร์ในการประมวลผลนะคะ ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปก็จะเป็น Microsoft Excel นะคะอ่ะ Excel ก็จะเป็นโปรแกรมตารางคำนวณใช่ไหมที่เวลาเราใส่ค่าลงไปเราอยากจะทราบผลรวมของค่าอ่ะเราก็ใส่โค้ดเข้าไปว่ากด sum อ่ะช่องที่เท่าไหร่ลงมานะคะก็จะก็จะอ่าประมวลผลข้อมูลให้เราขึ้นมาเลยนะคะอ่ะอย่างที่สองก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะโดยอย่างเช่นซอฟต์แวร์ทางการแพทย์ธนาคารอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลอ่ะต่อมาซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูลนะคะซึ่งปัจจุบันมีจำนวนมากเลยนะคะอย่างเช่นซอฟต์แวร์ในการสร้างภาพสามมิติใช่ไหมอินโฟกราฟิกอ่ะ Canva Pro อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะนักเรียนน่าจะเคยใช้กันบ้างแล้วนะคะอ่ะคราวนี้ก็จะจบหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันแล้วนะคะนักเรียนอ่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะพิมพ์ลงไปในช่องแชทนะคะจากนั้นอ่ะเมื่อนักเรียนทำการบ้านส่งคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะลงแบบทดสอบท้ายหน่วยนี้ให้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ